คือความดีดของคนโก้แล้วก็แกง คุณยายเวแกงพี่ยะแกงน้อง FC แสบมากอะทุกคนบอกเลยนางดีดนะวันนี้ผมว่าคอนเสิร์ตน่ะจะสนุกมาก <laughs> นางดีดแล้วมี มาร่วมด้วยอีกคนคือน้องโจน่าจะแบบ แล้วบุ๋มคิดว่าน้องโจน่าจะโดนแกงด้วยแหละสองคนเนี้ยแกงโดยเฉพาะคนโก้แกงน้อง คิดว่าน่าจะกกหูเต็มวงเหมือนเดิมปกตินกปลายกกหูเต็มวงจ้าริมทะเลจ้าวันนี้คือแบบว่า บรรยากาศดีอ่ะ แล้วน่ารักนะคือแบบแล้วเอ็นดูยายเวเอาเงินให้ คือแบบว่า เนาะก็โดนแบ่งไง แต่ก็คืนแหละ เอ็นดู ตอนแรกก็เหมือนจะไม่คืนนะ ก็เนาะ ให้เพื่อนเขาเถอะ เอ็นดูเอ็นดูส่งน้องๆกลับทุกคนกลับไปแต่งตัวคืนนี้เจอกันกับน้องๆ แต่บุ๋มจะพยายามไม่รู้ว่าบุ๋มจะได้ลงให้ทุกคนดูไหมแล้วไม่รู้ว่าจะได้ลงให้ดูวันไหน <laughs> ทุกคนอย่าว่ากันนะแต่จะพยายามลงให้ดูค่ะ
ขับรถหาเงินมาให้ยายเที่ยว ยะจะเปยายตลอดชีวิต เมียอยู่บ้านไม่คิดชีวิต <laughs> เอาพอ อุ้ยมวนเถอะปะ เนาะ
เขินจนหน้าแดงหมดแล้วนะ
เอาให้พูดใหม่เขินจนอะไรนะ
เขินจนหน้าแดงหมดแล้ว
ให้พูดใหม่ดูดีๆ
ก็หน้าอมชมพูเนี่ยออกเป็น
เอามึงดูดีๆให้พูดใหม่
โทน
และตอบมาตรงๆเขินจน
เขินจนหน้า
ขำ
แดงผสมค้ำ
เขินจนหน้าขำหมดแล้ว ไปชอบแซวยายจ้า นี่คือ ภรรยา พี่ยะในความฝัน เพราะว่าความจริงพี่ยะมีเมียแล้วความจริงของยายก็มีผัวคือกัน ไม่เคยเบียดเบียนซึ่งกันและกัน เอากัน ไม่ได้ ขอบคุณ FC ที่เป็นพยานรัก พี่ยะคึกคักทันทีทันใด อะไร ขอบคุณขอใจคิดไม่ทันคิดไม่ทัน ขอบคุณขอบคุณ พอ ไม่กันแต่งดีๆที่ใดเนี่ยเรื่องราวของยายกับพี่ยาผมจะแต่งให้นะเดี๋ยวแต่งมาร้องเอาจังหวะนี้แหละจำไหมนะพี่จังหวะนี้นะ โจก็รักยายอีกหนึ่งคน
เฮ้ย
คนนี้ไม่มีเมียเลย ยอมให้กอดจูบลูบคำโจพร้อมขมำไปหายายอ้าวร้องเพลงกัน3
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คน แม่งให้แค่2 คนแต่กูไม่ได้ อ้าวเขาให้500กูเหลือแค่อ๋อได้เท่ากัน มองคนอย่ามองแต่ภายนอก เพราะว่าภายในเขาสวยงาม ยายเขาช่างเป็นคนโอ้โหนางฟ้าโอวิมานเป็นคนน่ารักจังเลย500 500ได้1,500อ้าวต่อดิ
ยายให้เงินไม่เท่ากัน
โอ้เท่ากันอยู่
กันต้องแบ่งอย่างนี้ ไหน เอาเงินมาวาง
โจโจต่อต่อโจต่อต่อ ต่อ ยังยังยัง
อ๋อใส่แล้ว
ยังยัง ยัง
โอเค
ยัง ยัง
ตอนนี้
ยังไม่หยุดที่จะเอาเงินกูไปอีก เอ้า มึงแต่งเรื่องยายกับพี่ยะ อะไรกูเปิดให้กูเปิดให้ ในใจพี่ยะมียายคนเดียว พี่ยะไม่เคยแลเหลียวหาใคร ทั้งขับรถทั้งส่องเฟซไลน์ มีแค่ยายคนเดียว ถึงแม้บางครั้งแวะเยี่ยว ยืนเยี่ยวอยู่ก็ยังคิดถึงยายเลยอะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรยังไง พูดแต่เรื่องยายแค่คนเดียว ความรักมันมีให้ยายคนเดียว ความรักมันเป็นสิ่งที่ เสียวและสวยงาม
สิ่งที่อะไรนะ
เสียวและสวยงามมันไปสละเอียว เอาไปจูไป
ขอบคุณมากๆยายคนสวย ให้ทิปเรามาเท่ากัน คนละ500โอ้ยผู้นา น่ารักจังเพราะคุณยายเอ้า
ซ้ำกันฮุกขี่กูนี้ เอาไห้มาซ้ำกันอีหลีนั่นแหละทีแรกนะ สูมาเอาของกูไปคนละ200-300มั่วซั่วแล้วกู
เอา สิบ่สำคัญจังใด คนละสองใบอยู่เด้นา
ขอบคุณครับ
เอ้ามาอีกแล้วโอ้ยตาฮักแต่ว่า
เอา พูดได้สามใบอ่ะ
เดี๋ยว
โอ้
จับมือค้างไว้จับมือค้างไว้ มึงแต่งเพลงกับพี่คนนี้หน่อยปลื้มหึมเหลือเกินเอ้าไป
นั่นเกิน
ว้าว โอ้โห
ไปแล้ว
โอ้ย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 
โอ้โห โอ้นี่ไงบิกินี่
เอาบีกินี่มาแล้วบีกินี่มาแล้ว ถ้ามึงคิดไม่ออกมึงพูดเอาเลย โอ้ยสาวคนนี้บ่ลืมเพิ่มจังเลย โอ้ยใส่เสื้อเขียวแม่งเซ็กซี่ซะเหลือเกิน ให้เงินทิปพวกเราคนละ100 บาท มีเงินได้กินข้าวกินขนมแล้ว เซ็กซี่เซ็กซี่เหลือเกินเฮ้ เห็นแล้วมันช่างยั่วยวนใจ อะไรอะไรอะไรในใจ โอ้ยคิดไม่ทัน
โอ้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 
โอ้ย
โอ้ยน้องเขาเขินอาย
โอ้
น้องเขามากับแม่
โอ้โอ้ เอาแม่เหรอ
แล้ว ใช่แล้วคราวนี้น้องเขาไม่น่าจะมาอีกแล้ว
แม่ ปั๊บเมื่อกี้อันไหนนะ อ่ะไป น้องเขาเขินอายใช่ไหม สวัสดีครับแม่ยาย ลูกเคยทั้งสามคนขอกราบสวัสดีไม่เคยจะคิดจะตี แค่อยากจะเท่านั้นว้าย
เฮ้ย
ใครอยากจะ
เดี๋ยว
อะไร
มันไปสระอีเนาะกูก็เลย ปึ๊บแล้ว มันเข่าพอดี
ใครอยากจะมีแค่อยากจะมีเนาะ
แค่อยากจะมีเท่านั้น น้องเขาเซ็กซี่เหลือเกิน อด น้องเขาเซ็กซี่เหลือเกิน ผมยังเพลินอดใจไม่ไหว
น้อง
ไม่สนว่าเป็นลูกของใคร เอาอย่างเดียวว้ายพอ
ไม่ใช่เหมือน เอาอกเอาใจน้องเขาอย่างเดียว
เอาอกเอาใจอย่างเดียว
เออ
บางครั้งกูไปเยี่ยว น้องเขาก็ยังจะอยู่ในความทรงจำจะอยู่แบบนี้ จนหัวขมำ โอลมปั๊มลำ ตำปั๊มตาย
ไม่ ผมว่าไอ้เฮาเศร้าที่แรกนั่นก็สิติดลิขสิทธิ์เด้แต่หลังๆมานี่ติดคุกเลยนะนี่
20โอ้ย มา
เอาได้อยู่ได้อยู่
พอ
โอเค
กูหัวก็เห็นนี่แหละไอ้เศร้าเช็คละเหมือนเล่นจริงนี่
ว้าวเล่นคอนเสิร์ตเลยไปโจกขึ้นเลยไป
กูว่าอยู่ไม่ต้องแต่งตัวเลย
เริ่มเลยไหม
โอเค
และเวลาต่อจากนี้เป็นต้นไปท่านจะได้พบกับศิลปินยอดฮิตทั้ง3ท่านนุ๊กธนดล ไปเบริโอและโจธวัชชัย ใครที่ยังไม่มาตอนนี้ ก็เสียดายด้วยพวกคุณมาไม่ทันพวกผมจะขึ้นคอนเสิร์ตนะตอนนี้แล้ว ปะมาจิบไปคาคนนี้ปะ เอาเงินกูมาขึ้นก่อน200 ฉันภูมิใจพอได้เป็นกระเทย ไผ่สิเบาเยาะเย้ยกะสร้างเถาเว้ยกะสร้างเถาเว้ยปากคน เริดแสอย่างสวยแบบอดทน บ่เคยสนคำคนนินทา ขอบคุณพี่น้อง FC ที่มาดูพวกเราตอนสาวพอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีตอนเล่น เอาละกูมั่วแล้ว ไว้เจอกับพวกเราใหม่นุกรนไปเร็วเจอตัวใจ
โอเคครับผม See you again tomorrow. บ๊ายบาย ขอบคุณครับ
Two, two, two.
สวัสดีหน้าจอครับ อย่าลืม ให้คะแนนคอนเสิร์ตในวันนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ ซื้อ stream live นะครับ เข้ามาชมกันนะครับ ขอบคุณนะยินดีให้คะแนนฮะ เดี๋ยวไม่มีรับของนะฮะ เดี๋ยวปิดไลฟ์แล้วส่งท่านเข้านอนเลยนะครับ